ส่วนอาทีนวะเลยนะ การวิจัยอาทีนวะ ว่าโทษมีหลายประการเนี่ยนะก็ทุกโทมนัส ทุกขทุกข์วิปริณามทุกข์สังขารทุกข์ สังขารทุกข์ก็คืออะไรคือเตภูมิกะสังขารทุกข์เป็นต้นจริงๆก็ทุกข์ก็ต้องชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์เป็นต้นนะนะทุกข์พระโรคภัยทั้งหลายแหละเป็นต้นก็ทุกข์เหมือนกัน อันนี้คือการเข้าไปวิจัยโดยความเป็นสิ่งที่มีโทษเนี่ยนะว่ามันมีโทษยังไง ทั้งหมดนี้เป็นชื่อของสุตตมยญาณที่เข้าไปวิเคราะห์นะเข้าไปวิเคราะห์ถึงสิ่งเหล่านั้นนั้นตามตามอัตถะก่อนทีนี้วิปัสสนาปัญญาทั้งหลายก็มาพิจารณาในชีวิตที่เป็นจริงนะเอาชีวิตที่เป็นจริงมามาวิเคราะห์กาใคร่ครวญ ส่วนนิสรณะมีสองใช่ไหมคืออริยมรรคกับนิพพาน อริยมรรคนี้ ท่านบอกว่ารวมถึงธรรมะที่อยู่ในฝักฝ่ายแห่งอริยมรรคด้วยนะ คำว่าอริยมรรคตรงนั้นอมความไปถึงโพธิปัจจยธรรมทั้งหมดด้วย ส่วนนิพพาน นิพพานอันนี้ก็หมายถึง ผลของการตรัสรู้เนี่ยนะที่แบ่งออกเป็นสอุปาทิเศษกับอนุปาทิเศษนิพพาน ทีนี้ย้อนมาที่บอกว่าอริยมรรค ตัวอริยมรรคนี่แบ่งออกเป็นสามคือ สุญญตมรรค อนิมิตตมรรค อัปปนิหิตมรรค สุญญตมรรคนี่มาจากอนัตตานุปัสสนานะ เจริญอนัตตาอนัตตานุปัสสนามากทำให้บรรลุ สุญญตมรรคเจริญอนิจจานุปัสสนามากทำให้บรรลุอนิมิตตมรรคเจริญทุกขานุปัสสนามากทำให้บรรลุอัปปนิหิตมรรคนะผู้ที่เจริญอนัตตานุปัสสนามากก็แสดงว่าเป็นผู้ที่มี ปัญญินทรีย์มากใช่ไหม ผู้ที่เจริญอนิจจานุปัสสนามากก็แสดงว่ามี สัทธินทรีย์มากผู้ที่เจริญทุกขานุปัสสนามากแสดงว่ามี สมาธินทรีย์มากนะผู้ที่ เจริญอย่างนี้นะก็ พวกปัญญินทรีย์โดยมากก็เห็นความเป็นอนัตตาพวกศรัทธามากก็เห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงพวกที่มีสมาธิมากก็ เห็นด้วยความเป็นทุกข์เนี่ยนะนั้นการเห็นไตรลักษณ์ทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้น พวกที่เห็น โดยความเป็นเป็นทุกข์เนี่ย กายเวทนาจิตหรือธรรม เห็นเป็นทุกข์นะโดยมากเห็นเป็น เห็นเวทนาโดยความเป็นทุกข์ใช่ไหม แล้วไม่เที่ยงอ่ะโดยมากใน ในจิตนะนะ อนัตตาในธรรมะ นิพพานนี่แบ่งออกเป็นสองใช่ไหมว่านิพพานแบบมี นิพพานอันนี้หมายถึงปริยายนะหมายถึงนิพพานโดยอ้อมไม่ใช่โดยตรง เพราะฉะนั้นนิพพานโดยอ้อมนั้นหมายถึงว่าถ้ายังมีอุปาทานขันธ์ห้า ที่ที่เป็นวิบากกรรมชรูปเหลืออยู่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานถ้ายังเหลือวิบากกรรมชรูปนะ ถ้าไม่มีวิบากและกรรมชรูปเหลืออยู่เลยเป็น อนุปาทิเสสนิพพานเพราะฉะนั้นนิพพานสองประการเนี่ยถ้าถ้ากล่าวตามนี้นะ ตามอรรถกถามิลินทปัญหา เป็นทุกขสัจ สอุปาทิเสสนิพพานอนุปาทิเสสนิพพานหมายถึง ทุกขสัจ แต่ถ้าอนุปาทาปรินิพพานอันนั้นเป็นนิโรธสัจ เนี่ยนะเพราะว่าอนุปาทาปรินิพพานนี้เป็นอารัมมณปัจจัยของ อริยมรรคเนี่ยนะ ถ้าเช่นอย่างสุญญตมรรคเนี่ยมีนิพพานที่เป็น สุญญตานิพพานอนิมิตตมรรคมี อะไร มีอนิมิตตนิพพานส่วนอัปปนิหิตมรรคก็รับอารมณ์คืออัปปนิหิตนิพพาน
ขอท่านช่วยย้ำตรงนี้หน่อยนะครับได้บอกว่าสอุปาทิเสสะนั้นเป็นทุกขสัจนะครับ
คือก็สอุปาทิเสสะเป็นชื่อของอุปาทานขันธ์ห้า
ครับ ครับถ้าถ้าใช้คำว่าสอุปาทิเสสนิพพานแล้วครับ
ก็ในตามถ้าดูตามอรรถกถามิลินทปัญหา ท่านบอกว่าเป็นทุกขสัจ
ครับ
หมายหมายถึงทุกขสัจเนี่ยนะคือโดยเอาปริยายเอาทุกขสัจเป็นเครื่องวัด ว่าผู้ที่บรรลุ แบบที่ยังมีอุปาทานขันธ์ห้าเหลืออยู่ อันนี้เป็นสอุปาทิเสสนิพพาน ถ้าผู้ที่ยัง สิ้นอุปาทิเสสะคือวิบากกรรมชรูปอันนี้ชื่อว่าอนุปาทิเสสนิพพานท่านหมายถึง ตัวสองประการไม่ใช่อารัมมณปัจจัยของมรรคผล ตามกล่าวตามนี้นะ ไม่ใช่ตัวอารัมมณปัจจัย ถ้าตัวอารัมมณปัจจัยคืออนุปาทาปรินิพพานหรืออสังขตธาตุ ตัวนั้นหมายถึงอสังขตธาตุถ้าอย่างนี้เอ๊ะ จะมีหรืออสังขตธาตุแบบนี้ ถ้าถ้าวิเคราะห์โดยความเป็นอสังขตธาตุเนี่ยนะไม่ได้
ถ้าพูดถึงการบรรลุแล้วครับการบรรลุที่มีนิพพานเป็นอารมณ์กับการบรรลุที่ทำให้ดับขันธ์ แล้วว่าการตายของพระพุทธเจ้า หมดขันธ์ต่อไปแล้วจะเรียกว่า
ก็ก็ไม่ใช่ตัวสภาวะของนิพพานตัวนั้น เพียงแต่ว่าเอ่อเมื่อมีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วอ่ะก็สิ้น ก็สิ้นอุปาทิเนี่ยนะ
เป็นกิเลส
สมมตินะว่าแบบคร่าวๆว่า สภาวะของนิพพาน
อันนี้จะรู้สึกว่าเป็นปริยายใช่ไหมครับ
เจริญพรปริยาย
โดยอ้อม
อันนี้สมมตินิพพานเป็นอสังขตธาตุนะ อันนี้เป็นอารมณ์ของ อริยมรรค เนี่ยนะ อันนี้แหละเรียกว่าอนุปาทาปรินิพพาน ผู้ที่มีอริยมรรคอย่างนี้เนี่ยนะผู้ที่บุคคลเนี่ยหมายถึงบุคคลนะ บุคคลที่มีอริยมรรคแทงตลอดนิพพานโดยที่ยังมีขันธ์ห้าเหลืออยู่ อ่ะนะบุคคลนี้ชื่อว่าสอุปาทิเสสะ เนี่ยนะทีนี้บุคคลเนี่ยเมื่ออริยมรรคก็เรียกว่าพระอรหันต์ใช่ไหมเรียกพระอรหันต์ ชีวิตไปเรื่อยๆจนถึง จุติจิตเนี่ยนะจุติจิตนี้เกิดเรียกว่า อนุปาทิเสสะเนี่ยนะเรียกว่าอนุปาทิเสสะ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายไม่ได้พูดที่หมายถึงตัวอสังขตธาตุเนี่ยนะถ้ากล่าวตามนี้นะ แต่หมายถึงบุคคล พระอรหันต์เป็นกับพระอรหันต์ที่ ที่ยังที่ที่ท่านเสียไปแล้วเนี่ยนะ ทีนี้แต่ไม่ใช่ตัวอสังขตะ แต่ที่บุคคลนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยนะเพราะรู้อสังขตะ เพราะฉะนั้นคนที่ไปเข้าใจว่าอสังขตะธาตุคือการตายจึงไม่ถูก หรือว่าบรรลุนิพพานตั้งแต่ยังไม่ตายเนี่ยนะพวกคิดแบบนี้มันมันคิดไม่ค่อยตรงสภาวะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น พระจึงแบ่งแบบนี้ขึ้น
วันนี้สมควรกับเวลาแล้ว ครั้งที่แล้วเราพูดถึงหาระไป หาระที่สองเองนะหาระที่สองก็ยังอยู่ในอุเทศอยู่ อุเทศนี้แปลว่าหัวข้อนั่นนะหัวข้อของวิจยะหาระ ในหน้าสองร้อยสามสิบสี่นะทบทวนของเก่านิดนึงก่อน หน้าสองร้อยสามสิบสี่ หัวข้อของวิจัยหาระ วิจยหาระก็คือวิธีการพิจารณาสิบเอ็ดวิธีเนี่ยนะ ทั้งที่เรากำลังศึกษากันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเรียนพยัญชนะอยู่นะ มองในแง่พยัญชนะใช่ไหมเพราะว่าหาระสิบหกเป็นเครื่องมือในการพิจารณาพยัญชนะส่วนนัยยะนัยยะเป็นเครื่องมือในการพิจารณาอัฏฐะพันที่เรากำลังพิจารณาอยู่ตอนนี้เป็นการพิจารณาพยัญชนะการพิจารณาพยัญชนะนั้นต้องพิจารณาด้วยหาระสิบหกเนี่ยนะตั้งแต่เทศนาหาระวิจัยหาระยุติหาระเป็นต้น เฉพาะหาระที่สองคือวิจยะหาระนั้นน่ะเป็นการวิจัยสิบเอ็ดบทเนี่ยนะวิจัยสิบเอ็ดอย่าง ถ้าเจอหนึ่งพยัญชนะเนี่ยหรือเจอหนึ่งสูตรขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะเอาวิจยะหาระก็มาพิจารณาก่อนว่าในสูตรนั้นอะไรเป็นบทเนี่ยนะอะไรเป็นบท คำว่าบทนี้เป็นภาษาบาลีฉะนั้นคนที่เรียนภาษาบาลีมาก็จะมองเห็นสูตรปั๊บก็รู้เลยว่า ตรงนี้เป็นนามบทอาขยาตบทอุปสรรคบทนิบาตบทเพราะบทมีสี่ในภาษาบาลีเนี่ยนะถ้าพูดเป็นภาษาไทยๆเราก็บอกว่า มองเป็นคำๆอ่ะคำนี้ ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่านักพิสูจน์อักษรทั้งหลายแหละเนี่ยนะเขาจะมองออกใช่ไหมว่า เขียนถูกเขียนผิดสะกดถูกสะกดผิดอะไรพวกนี้นะการพิจารณาบทก็คือการมองเป็นคำๆหรือที่เรียกว่าพิสูจน์อักษรนั่นเอง ทีนี้ข้อสอง พิจารณาปุจฉานะเพราะว่า ในโลกนี้ถ้ามีคำตอบมาเว้นจากคำถามไม่ได้อาจจะต้องมีคำถามและจึงมีคำตอบมีไหมคำพูดลอยๆเนี่ยนะแม้แต่อุทานขึ้นมานะคำอุทานก็ต้องมีเหตุใช่ไหม ต้องมีเหตุแม้กระทั่งแม้โอ้เอ๊ะเป็นต้นเนี่ยคำเหล่านี้ก็ยังมีเหตุใช่ไหมจึงได้อุทานเหล่านั้นนั้นมามันก็ต้องพิจารณาว่าต้นเหตุของสิ่งนั้นนั้นอ่ะมันคืออะไร เนี่ยนะก็เรียกว่าคำปุจฉา เมื่อถามอย่างนั้นแล้วคำตอบเป็นยังไงเนี่ยนะ แต่ใน ถ้าเราเรียนวิสุทธิมรรคเนี่ยนะหรือคัมภีร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเช่นกะเถตุกรรมมยตาปุจฉาเนี่ยจะมีให้เห็นบ่อยมาก เช่นกุศลเป็นไฉนใช่ไหมอกุศลเป็นไฉนกุศลเป็นอย่างไรอกุศลเป็นอย่างไรท่านตรงนี้ก็คือการพิจารณาคำถามก่อน เมื่อพิจารณาคำถามเสร็จก็พิจารณาคำตอบว่าเออเนี่ยคำตอบมีอยู่อย่างนี้นะ พอพิจารณาคำถามคำตอบแล้วก็คำถามคำตอบต้องเชื่อมกันต้องสัมพันธ์กันอ่ะนะเรียกว่าถามต้องตอบตรงประเด็นไม่ใช่ว่า ถามอย่างหนึ่งใช่ไหมตอบอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เพราะฉะนั้นคำถามคำตอบต้องตรงกัน อันนี้เรียกว่าพิจารณาคำหน้าคำหลังนะปุพพาประนะพิจารณาคำหน้าคำหลัง เสร็จแล้ว เมื่อพิจารณาเสร็จเนี่ยคำที่พูดต้องไม่ขัดกันเองเนี่ยนะต้องไม่ขัดกันเอง อันนะอุปมาเหมือนอะไรสมมติว่าของมามา แสดงเนติปกรณ์ที่นี่สี่ครั้งไม่ใช่ว่าครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สี่นี่คนละเรื่องกันเลยนะซึ่งพูดกันแล้วบอกไอ้วันที่หนึ่งมันใช่ไม่ได้นะสมมตินะว่าวันที่หนึ่งมันใช่ไม่ได้วันที่สี่ถูกที่สุดเนี่ยนะแล้วเกิดมาครั้งใหม่อีกบอกไอ้ครั้งก่อนก็ผิดอีกเหมือนกันนะมันก็ต้องไม่ใช่แบบนั้นก็ต้องสัมพันธ์กันนะคำพูดครั้งก่อนกับครั้งหลังมันต้องต่อกันมันต้องสนิทกันต้องเชื่อมกันได้อันนี้เรียกว่าอนุคีติการพูดที่สมควรสอดคล้องต่อกันทั้งหมด นะอันการศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งวิธีศึกษาว่า พระไตรปิฎกต้องไม่ขัดกันเองนะพระไตรปิฎกต้องไม่ขัดกันเองไอ้ที่ขัดคือเราไม่เข้าใจเองเราก็เลยนึกว่าท่านขัด เหมือนกับถนนในประเทศไทยเนี่ยจริงๆถนนไม่ขัดกันหรอกแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้จักถนนก็เลยบอกว่าถนนเนี่ยมันขัดกันน่าดูมันวนเวียนน่าดูเลยอย่างเงี้ยนะ ต่อไปก็พิจารณาแบบ เทศนาหาระนะแบบเทศนาหาระอีก หกใช่ไหมเทศนาหาระก็ตามเดิมนะคืออัสสาทะอาทีนวะนิสรณะผลอุบายและอนัต อัสสาทะมีอยู่เท่าไหร่ นะอัสสาทะหนึ่ง สุขสองโสมนัสสามอิทธารมสี่ ตัณหาห้าวิปลาสเนี่ยนะห้าประการนี้เรียกว่าอัสสาทะแปลย่อๆว่าวัตถุกามหรือกิเลสกามนั่นเองเนี่ยนะวัตถุที่น่ายินดีอย่างหนึ่งหรือการเข้าไปยินดีเนี่ยอย่างหนึ่ง ส่วนอาทีนวะเนี่ยนะโทษทั้งหลายคำว่าโทษในที่นี้เนี่ยเป็นอารมณ์ของปัญญาที่เข้าไปพิจารณาเห็นโทษซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่มีโทษอยู่ด้วย โทษว่าย่อๆเลยคืออะไรคือทุกขตาสาม เนี่ยนะทุกขตาสามนะโทษทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยไม่เกินเนี่ย เพราะบางอย่างทุกข์จริงๆ ทุกข์เจ็บปวดจริงๆเลยใช่ไหม อันนี้เรียกว่าทุกขทุกข์นะทุกกายทุกใจเนี่ยเนี่ยทุกข์จริงๆ อย่างที่สองเรียกวิปริณามทุกข์ถึงความสุขก็ไม่เที่ยงเอ่อถึงความสุขก็แปรปรวน มีความสุขใดบ้างที่ที่ยั่งยืนนะนะไม่มีมีแต่แปรปรวนไปเพราะฉะนั้นความสุขก็ยังเป็นวิปริณามทุกข์ทุกข์เพราะแปรปรวนไป ส่วนสังขารทั้งหลายเนี่ยนะหรืออุเบกขาเวทนาเป็นต้นพวกนี้ก็เป็นสังขารทุกข์เพราะไม่เที่ยงนะนะเช่นจักษุหรือคือตาเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้านะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นทุกข์ ฉะนั้นการกล่าวถึงสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดานั่นแหละเป็นการประกาศอาทีนวะอาทีนวะ อัสสาทะนี้กับอาทีนวะเนี่ยโดยมากใช้กับอะไร นะทวนอีกครั้งใช้กับ ย่อเลยคือใช้กับมหาภูตรูปสี่ว่ามหาภูตรูปสี่ก็มีอาสาทะนะ แต่ในขณะเดียวกันมหาภูตรูปสี่ก็มี อาทีนวะ อุปาทานขันธ์ห้าขันธ์ห้านะก็มีอาสาทะ อุปาทานขันธ์ห้าก็มีอาทีนวะ ต่อไปภาษายตนะหกใช่ไหมภาษายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีอาสาทะในขณะเดียวกันก็มีอาทีนวะอ่ะนะอาสาทะก็คือมหาภูตรูปสี่อุปาทานขันธ์ห้าภาษายตนะหกนี้เป็นเหตุให้เกิดสุขและโสมนัสอันนี้เป็นอาสาทะ ความที่มหาภูตรูปสี่อุปาทานขันธ์ห้าภาษายตนะเหล่านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาอันนี้เป็น อาทีนวะ ทีนี้ต่อไปก็นิสรณะคือการถ่ายถอนหรือการออก การพ้นจาก มหาภูตรูปจากอุปาทานขันธ์ห้าจากภาษายตนะหกเนี่ยจะออกได้ยังไง การออกจากมหาภูตรูปสี่เป็นต้นเนี่ยเรียกว่า นิสรณะ สรณะแปลว่ายึดถือใช่ไหม นะพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอยึดถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง แต่ทีนี้อุปาทานขันธ์ห้าข้าพเจ้าจะนิสรณะแล้วข้าพเจ้าจะไม่ยึดถืออีกต่อไปนะนะ ในที่สุดข้าพเจ้าต้องบอกเลิกจนได้นะนะสักวันหนึ่งจะต้องบอกเลิกตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ได้ตอนนี้บอกเลิกไม่ค่อยได้มันเสียก็ซ่อม มันก็ยังยังเลิกมันไม่ได้จริงๆอ่ะนะคำว่าบอกเลิกตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือบอกเลิกอุปาทานขันธ์ห้าบอกเลิกมหาภูตเนี่ยบอกเลิกเมื่อไหร่ ไอ้ที่จะนิสรณะเนี่ยที่เราต้องการนิสรณะนิสรณะอันไหน พุทธศาสนาไม่ใช่ว่า ไปทำทุกข์อันใหม่ให้เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ฆ่าตัวตายใช่ไหม วิธีในพุทธศาสนาไม่ใช่ฆ่าตัวตาย อ้าวแล้วเราต้องการออกจากมหาภูตรูปสี่เนี่ยต้องการออกจากผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกหรือต้องการออกจากตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องการออกจากอุปาทานขันธ์ห้าเนี่ยออกได้ยังไงออกตรงไหนเอาเพราะไปไหนก็ไปด้วย แล้วถ้ายังมีขันธ์ห้าอยู่ก็ต้องต้องอย่างนี้แหละก็ต้องไปด้วยนะของมาถ้าเสียค่าโดยสารมาก็เพราะมีขันธ์ห้ามานะถ้าไม่มีขันธ์ห้าไม่เสียค่าโดยสารหรอก เพราะไอ้คำว่าออกจากขันธ์ห้าเนี่ยเราที่เราต้องการออกเนี่ยออกอะไรออกตรงไหน ก็ออกที่ไม่ปฏิสนธิต่อไป ที่เราต้องการออกจริงๆคือออกจากปฏิสนธิ นั่นนะออกจากการเกิด เพราะว่าปกติสัตว์ทั้งหลายเขาเพลิดเพลินในการเกิดใช่ไหมก็เลยต้องเกิดบ่อยๆนี้ผู้ที่เห็นโทษเห็นภัยของการเกิดเนี่ยนะถึงจะยังไม่พ้นจากการเกิดแต่ก็รู้แล้วว่าการเกิดนี่มีมีภัยเพราะฉะนั้นการที่จะออกนิสรณะคือออกจากการปฏิสนธิ ทีนี้ทำยังไงที่จะหยุดไม่ให้ปฏิสนธิมันเกิดขึ้นล่ะ เนี่ยนะทำยังไงไม่ให้ปฏิสนธิมันเกิดขึ้น ก็บอกมันมีธาตุชนิดหนึ่ง ธาตุที่สลัดออกจากสังคตธาตุเนี่ยนะเมื่อมีสังคตธาตุก็ต้องมีอสังคตธาตุสุเมธบัณฑิตท่านพิจารณาว่ายังไงถ้ามีความร้อนมีอยู่ ความเย็นเนี่ยจำต้องมีฉันใดใช่ไหมถ้าการเกิดมีอยู่นิพพานที่ไม่เกิดก็ต้องมี เพราะฉะนั้นจะต้องปฏิบัติให้เห็นผลคือนิสรณะคือนิพพานเนี่ย ที่เป็นธรรมะที่ สิ่งที่พ้นจากความเกิดเนี่ยนะฉะนั้นคำว่านิพพานไม่ได้แปลว่าตายใช่ไหม นิพพานไม่ได้ เป็นไวยพจน์ของความตาย แต่นิพพานเป็นคำที่ใช้แทนคำว่าไม่ตาย เพราะฉะนั้นก็บอกท่านนิพพานแล้ว ก็เท่ากับบอกว่าบางคนก็บอกว่าท่านตายแล้ว นิพพานไม่ได้แปลว่าตายแต่แปลว่าไม่ตายเนี่ยนะนิพพานนี้เป็นชื่อของอมตะ แต่ทีนี้ของเราทั้งหลายมันก็อดคิดจะเอาขันธ์ห้าไปไม่ตายอีกจนได้นั่นแหละ พอว่าสิ่งที่ไม่ตายเอาขันธ์ห้าไปสวมเลยเออขันธ์ห้ามันคงไม่ตายอีกมั้งหวงขันธ์ห้าน่าดูเลยแสดงว่าไม่รู้จักโทษอ่ะนะอาทีนวะเนี่ยรู้โทษของอุปาทานขันธ์ห้าน้อยไปเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่า นิพพานเนี่ยคือธรรมชาติที่ไม่ตายก็จะเอาขันธ์ห้าไปสวมอยู่ตลอดเวลาเออแล้วขันธ์ห้าไปอยู่ได้ใช่ไหม มันก็บอกว่าถ้านิพพานที่ใดมีขันธ์ห้าอยู่ด้วยนิพพานที่นั่นจะขายดี เพราะคนต้องการมาก ต้องการไปอยู่ดินแดนแห่งนิพพานที่ต้องมีขันธ์ห้าต่อไป แต่ขอให้รู้เถอะว่าไม่มีขันธ์ห้าตัวใดที่ไม่มีโทษ พระภิกษุไปถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีไหมขันธ์ห้าสักขันธ์หนึ่งอะที่มันเที่ยงมีไหม ไม่มี เนี่ยนะถ้ายังมีขันธ์ห้าขันธ์ห้าที่เที่ยงไม่มี มันต้องการถ่ายถอนจากขันธ์ห้าแต่การถ่ายถอนจากขันธ์ห้าได้อะต้องแทงตลอดธาตุชนิดนั้นธาตุเป็นที่ออกจากขันธ์ห้า เรียกว่าอะไรนิสรณียธาตุเนี่ยนะก็คืออสังขตธาตุนั่นเองเป็นชื่อของพระนิพพาน พระนิสรณะหมายถึงพระนิพพานที่ถ่ายถอนที่สลัดออกจากขันธ์ห้า ทีนี้ผลนะ ผลผล ผลผลของอะไร ผลของเทศนาว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบเนี่ยมีผลยังไง มาดูผลของเทศนาเนี่ยนะ ในหน้า หน้าสองร้อยสี่สิบเอ็ดพูดถึงผลของเทศนา นะมาต่อครั้งที่แล้วนะครั้งที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยทวนของเก่าอย่างเดียว นั่นนะ ไม่ใช่ทวนของเก่าแล้วเหมือนกับฟังใหม่เลยแย่นะ ผลมีสองอย่างนะถ้าแบ่งไปแล้วเรียกว่าผลโดยตรงกับผลโดยอ้อมเหมือนกันเนี่ยหรือผลที่สืบๆกันไปเนี่ยนะผลโดยตรงครับมุขยะผลเนี่ยผลตรงๆ อันนี้หมายถึงผลของเทศนานะ ผลของเทศนาเนี่ยเมื่อฟังจบต้องได้ผลอะไรบ้าง ในขณะถ้าฟังธรรมเลยนะถ้าเรียกว่าฟังธรรมแล้วได้ผล หนึ่งสุตมยปัญญาเนี่ยต้องได้ หรือเรียกว่าถ้าว่าแบบอุกฤษหน่อยนะถ้าฟังธรรมเนี่ยผลที่จะได้ชัดเจนอ่ะก็ได้ตามวิมุตตายตนะห้าใช่ไหมว่าการฟังธรรมนี้ก็เป็นเหตุให้ บรรลุได้เนี่ยนะตามวิมุตตายตนะนะอันนี้ถ้า ถ้าไม่ได้บรรลุล่ะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสุตมยปัญญาต้องได้ได้ว่ายังไงบ้าง เนี่ยนะถ้าฟังจบนะต้องได้ว่ายังไง ไม่ทราบว่าสุตตมยญาณเรียนกันไปถึงไหนแล้วไม่ทราบ อ่ะนะถ้าฟังแล้วต้องได้เนี่ยสุตตมยญาณนี่ได้อะไรได้ว่านี้ควรรู้ยิ่ง ใช่ไหมอภิญญายะ นี้ควรกำหนดรู้เรียกว่าปริญญายะนี้ควรละ ปหาตพะนี้ ควรทำให้แจ้งสัจจิกาตพะนี้ควรเจริญภาเวตพะเนี่ยนะ พอฟังจบแล้วต้องแยกเป็นอย่างเงี้ยแยกว่าเออนี่ต้องรู้ยิ่งนะนี่ต้องกำหนดรู้นี่ต้องละนี่ต้องเจริญนี่ต้องทำให้แจ้งไม่ใช่ว่าก่อนฟังกับหลังฟังฉลาดเท่าเดิมก็แย่ มันก็ต้องพัฒนาขึ้นบ้างอย่างไม่มีสุตตมยปัญญาคือรู้ว่าเออเนี่ยกำหนดรู้นะนี่ละนี้เจริญนี้ทำให้แจ้ง หรือว่าฟังแล้วก็แยกแยะออกเนี่ยนะถ้าทุกขสัจต้องเป็นยังไง สัพเพสังขาราอนิจจา นะสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาแยกเป็นเลย ถึงในสิ่งที่ควรรู้ยิ่งกำหนดรู้ควรละควรเจริญควรทำให้แจ้งเนี่ยก็มาแยกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็น อนัตตาเพราะในนั้นจริงๆก็ไม่ได้มีอัตตาอะไร แล้วในสิ่งทั้งมวลเหล่านั้นนะถ้าในส่วนของกุศลนี่ก็ยังมาแบ่งประเภทว่าเออเนี่ย พาเสื่อมนะเป็นอะไรหานะภาคยะนี้ส่วนแห่งการดำรงอยู่เป็นทิฏฐิภาคยะนี้ทำให้วิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นวิเศษภาคยะส่วนนี้ชำระกิเลสได้นะอันนั้นเป็น นิพเพทภาคยะ นั่นก็ อันนั้นเป็นผลของสุตตมยญาณ ทีนี้ถ้า ผู้ที่มีสุตมยญาณเนี่ยถ้าเขาฟังแล้วจุดจบจริงๆอ่ะเขาต้องจบด้วยการรู้อะไร อิทังทุกขังอริยสัจจังเพราะฉะนั้นเมื่อฟังถึงที่สุดต้องบรรลุอริยสัจว่ารู้ว่านี้ทุกนี้สมุทัยนี้นิโรธนี้นิโรธคามินีปฏิปทาถึงรู้ว่าทุกข์ก็ต้องบอกกำหนดรู้นะสมุทัยปหานะนะนิโรธทำให้แจ้งมรรคต้องเจริญอันนี้เป็นสุตมยญาณว่าฟังแล้วต้องเป็นอย่างนั้น ผู้พูดเองเนี่ยนะผู้แสดงธรรมเองก็ต้องชี้ไปหาจุดนั้นให้ได้ ถ้าชี้ไปจบที่อริยสัจไม่ได้ก็ไม่ได้เรียกว่าธรรมกถึกอะไร เนี่ยนะผู้แสดงธรรมเนี่ยเรียกว่าธรรมกถึกพระภิกษุไปถามว่าด้วยประการอย่างไรหนอภิกษุชื่อว่าธรรมกถึกเนี่ยนะก็คือผู้ที่แสดงธรรมเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในอุปาทานขันธ์ห้า ผู้ที่แสดงธรรมเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในอายตนะทั้งหกอ่ะเรียกว่าธรรมกถึกเนี่ยนะ ก็ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดในอุปาทานขันธ์ห้าเรียกว่าผู้ปฏิบัติดี ผู้ที่ปฏิบัติแล้วเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในอุปาทานขันธ์ห้าเรียกว่า ปฏิบัติแล้วหลุดพ้นอย่างนั้นจริงๆเพราะไม่ถือมั่นก็เรียกว่า พระอรหันต์